กราบสวัสดีครับทุกๆคน ตะตึงตึง ที่กำลังรับชม รายการ กับผมเนกิหน้ามนคนกันเองเตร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 งผิดทาง ตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่กันที่วัดเกาะพิกุลศรีโสพลจังหวัดนครนายกครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูลิเกรุ่นใหม่ครับกับคณะที่มีชื่อว่าสองเทพบุตรสุดที่รักเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับโอ้โหไม่ได้มางานวัดนานแล้ว สำหรับลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับต้องบอกว่าเป็นลิเกเจนใหม่ที่ก่อตั้งโดยคนรุ่นใหม่อย่างพี่นีโน่และพี่แน็กกี้นะครับ ความน่าสนใจก็คือมีการนำชุดซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆมาทำเป็นชุดลิเกครับก็ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ของการแสดงลิเกเลยนะครับนอกจากจะโด่งดังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลแล้วนะฮะก็ยังได้รับความสนใจจาก Netflix ที่เข้ามาถ่ายทำเพื่อนำไปอยู่ในซีรีส์ Midnight Asia ครับ story น่าสนใจมากๆเลยนะครับตอนนี้ตามผมไปเจอกับพี่แน็กกี้ที่หลังเวทีกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มต้นเลยก็เริ่มต้นแบบว่าทางลูกรังเลยกระท่อนกระแท่นขรุขระนะครับเมื่อประมาณ10
อืม
กว่าปีที่แล้วที่
ครับ
ตั้งคณะขึ้นมาก็คือตอนนั้นเรายังเป็นลิเกที่ไม่ได้เก่งอะไรจนผมไป
ครับ
ประกวดรายการ The Comedian Thailand แต่ว่าคือเรามีรากฐานความเป็นลิเกอยู่แล้วพอไปประกวดรายการ
อืม
The Comedian Thailand เสร็จปุ๊บผมก็เลยออกมาทำลิเก
พี่แน็กกี้ก็คือเป็นหัวหน้าคณะเลย
ใช่มาตั้งเป็นหัวหน้าคณะเราเอาความเป็นตลกเนี่ยเข้ามาเสริมสร้างในความเป็นลิเกของเรา
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือเราเอาความตลกมาใส่มากจนเกินไปจนคนดูดูไม่รู้เรื่องมันทำให้เราไม่มีงานก็คือเพราะว่าเราเอาแบบว่าไม่มีตรงกลางนี่เราก็เลยมานั่งประชุมกัน
ครับ
ในหัวหน้าคณะของเราจะมีพี่ชายผมมีคนหนึ่ง
ครับ
ว่าเฮ้ย เราต้องเอาแก่นสารความเป็นลิเกเนี่ย สักครึ่งนึง ตลกครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยเราลองเอามาปรับจูนให้มันอยู่ตรงกลางดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอทำมามันเริ่มดีขึ้นแล้วก็มามีความโชคดีตรงจุดที่ว่าผมได้ตัดชุดลิเก
ครับ อ๋อด้านหลังนี้เลย
ซุปเปอร์ฮีโร่ ด้านหลังขึ้นมาจริงๆแล้วมันจุดเริ่มต้นแล้วมันไม่ได้คิดอะไรแบบว่าแปลกแหวกแนวอะไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วชุดลิเกซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันก็มีคนตัดมาก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าแรกอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่บังเอิญว่า ผมตัดแล้วผมใส่แล้วมันชัดเจนการออกไป perform หน้าเวทีก็ดีการเล่นลิเกก็ดีคือออกไปด้วย
ครับ
character ของตัวเองมันชัดเจนมันเลยทำให้มันเกิดกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลขึ้นมา
เพราะมันเป็นความแปลกใหม่แล้วผลตอบรับที่ได้ดีไหมฮะ
โอ้โหทีแรกโดนด่าก่อนครับว่าโอ้โหมึงลิเกอะไรวะลิเกแบบนี้ยังไงก็ไปไม่รอดหรอกลิเกสิงสาราสัตว์ขนาดนี้นะแต่คนที่พูดนี่คือเป็นคนรุ่นเก่าที่ ถือขนบจารีตเราก็เขาบอกว่าทำอย่างเงี้ยมันทำให้แบบชีวิต วงการลิเกวิบัตินะอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่ใจเราคิดว่ามันไม่ได้เป็นการวิบัติมันการวิวัฒน์มากกว่าแล้วก็เราก็ลองมานั่งคิดดูว่า
ครับ
เฮ้ย เราจะเอาคำพูดของคนรุ่นเก่า
อืม
เก็บมาคิด และเอามาปรับปรุง
อืม
ไอเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดลิเกไม่มีคนรุ่นเก่าก็คือไม่ดำรงรักษาไม่ได้ถึงทุกวันนี้
ครับ ก็ไม่มีการสืบสานเนาะ
แต่บังเอิญว่า
ครับ
ผมคนรุ่นใหม่ผมอยากจะให้คนรุ่นใหม่เข้ามาดูมากกว่าซึ่งคนรุ่นเก่าถ้าเกิดเขาบอกว่ามันไม่ดีเราก็ปรับแต่เราลองเอาสองอย่างเนี้ยมาชั่งน้ำหนักรวมกันถ้าหากว่าเราได้ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้ดูเรามากขึ้น
ครับ อืม
เราก็ควรจะเอาคนรุ่นใหม่มาก่อนกับคนรุ่นเก่าก็
อืม
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
<laughs>
ทีแรกเลยไม่ทำให้ใครดูทำสนองตัณหาตัวเอง
อืม
ชอบ
ครับ
รักในความเป็นฮีโร่รักในความเป็น การ์ตูนอ่ะผมเป็นคนบ้าการ์ตูนนะครับ
อืม
ก็คือพอมาสนองตัณหาตัวเองเสร็จปุ๊บแต่สิ่งที่ได้มาคือเด็กรุ่นใหม่ๆมันมาเกาะเวทีดูอ่ะ
อาคือแบบเฮ้ยจริงๆภาพเดี๋ยวนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อแบบ20-30ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ที่แบบรุ่นตอนเราเป็นเด็กแล้วเราไปเกาะหน้าเวทีดูแต่ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยมันไม่มีแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เขารู้จักด้วย
มัน ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่มีโดเรม่อนด้วยหรือแบบเนี่ยมีดาบพิฆาตอสูรด้วยโอ้โฮเด็กๆชอบมากคือออกไปใช้ปราณใช้อะไรอย่างงี้ด้วยเปล่า
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ มีเหมือนกัน
อามีเหมือนกันไม่น่าล่ะเด็กๆมาเกาะ
ตอนนี้กำลังจะตัดหมัดยางยืดอยู่
โอ้โฮลูฟี่ก็มาครับ
โอเค ฉันเพลจ้า
ทำวัดเย็นนะตอนนี้ พี่แน็กกี้เขาก็ทำการสวดมนต์อยู่นะครับไหว้ครูอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้นักแสดงท่านอื่นๆก็เริ่มมากันแล้วนะครับอย่างที่พี่แน็กกี้บอกว่า นักแสดง30ชีวิตครับเยอะมากๆครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมานั่งแต่งหน้าแต่งตัวกันบริเวณหลังวิกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกครับกับอาชีพลิเกที่ต้องบอกว่าเป็นลิเกยุคใหม่ พี่เสมอเป็นนักแสดงเป็น บทอะไรครับพี่
เป็นตัวตลกครับ
ก็คือเล่นมุกตลกเล่นบทตลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อย่างสีเหลือง
ครับ สีเหลืองก็ yellow ครับ
หยอกหยอกหยอก <laughs> พี่เสมอเล่นมากี่ปีแล้วพี่
<laughs> โอ้ผมเล่นตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ครับ
ฮะตั้งแต่ยังจำความ
ก็คือ ครับ ก็คือเดินตามพ่ออะไรเงี้ยครับ เห็นเขาเล่นก็เดินตามเขา ก็
เล่นทุกบทเลยไหมพี่
ผมเล่นได้ตัวโจ๊กอย่างเดียวครับ
เพราะอะไรอ่ะพี่
ผมหัดมาตัวโจ๊กอย่างเดียวไม่เคยหัดเป็นพระเอกอะไรเลยครับ
เอาเหรอ
ครับเดินสายตัวโจ๊กอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อก็คือ ก็คือถ้าใครที่ยึดบทอะไรแบบไหนเนี่ยเราก็คือ ฝึกแต่แบบนั้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
มันแล้วแต่คนนะครับ บางคนเป็นโจ๊กมาก่อนแล้วไปเป็นพระเอก เป็นโกงก็มีครับ
ก็มี
เป็นโกงแล้วมาเป็นโจ๊ก
อ๋อ
เป็นพระเอกแล้วมาเป็นโจ๊กก็มี
บทที่เป็นตัวตลกเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างพี่มันต้องเล่นยังไงอะไรยังไง
สำหรับผมคนอื่นคิดว่าง่ายนะตัวโจ๊ก
ครับ อืม
แต่สำหรับผมผมคิดว่ายาก ยากครับ เพราะว่าทำยังไง ให้คนดูขำทำไงให้คนดูชอบอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกกับเราคืออย่างในเรื่องเขาจะมีมุกในเรื่องว่าต้องเล่นมุกนี้มุกนี้แล้วก็แต่เราก็ต้องมีมุกสดของเรามุกนอกอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็มี
มาผสมกัน
การเตรียมตับมีการซ้อมตับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จ้ะ ใช่ครับพระเอกมีสิทธิ์ไหมครับ พระเอกมีสิทธิ์ไหมครับผมไม่หล่อไม่รวย
ผมไม่หล่อไม่รวย ผมเนี่ยไม่หล่อไม่รวย
แต่ผม
ผมมีนะครับ มีหวย
พี่
แต่คณะนี้เขาไม่ค่อยนัดครับ
เล่นสด
เขาเล่นสดอย่างเดียวครับ
โอ้โหก็
ไม่นัดครับ
ต้องใช้ความชำนาญ
ปวดหัวทุกคืนครับ
มีบ้างไหมที่ส่งมาแล้วไม่ทัน
มีครับมีแต่เราก็ต้อง
มี
ให้น้อยที่สุด
ก็ต้องโดน
ครับเขารับมาเราเขาส่งมาเราต้องรับให้ได้ เพราะ
อย่างมีด
อย่างมีดอีโต้ครับอีโต้
<laughs> เนี่ยไวพี่ก็ไวพี่ก็ไวจริงเราก็เดินออกมาด้านหน้าเวทีเลยนะฮะ
ครับ
โหนี่เลยครับเวทีใหญ่มากคือดูจากข้างล่างเนี่ยเหมือนไม่ใหญ่นะทุกคนแต่พอเดินได้มาอยู่บนนี้จริงๆคือมันใหญ่มันกว้างมากแล้วมันก็ยังมีจอ LED ใหญ่มากๆครับ พี่แน็กกี้เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมีการพัฒนาให้มันเกิดจอ LED เพื่อความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยมันก็ต้องมีคนทำ นี่คือหน้าที่ของโดนัทเลย
ใช่ครับ
โดนัทเป็นคนทำเองทั้งหมดเลย
เป็นคนทำเองทั้งหมดเลยครับดีไซน์หมด
ดีไซน์ตั้งแต่ดีไซน์
ใช่ครับผม
จนถึงนั่งคุม
ใช่ครับ
มันมีอะไรบ้างอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
มันก็จะมีการ ออกแบบกราฟิก
อืม
ฉากอะครับผมให้ในสมัยนั้นๆของลิเกอะไรอย่างเงี้ยครับผมวางบ่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็อย่าพี่เขาก็จะโยนโจทย์มาให้ผม
อ่า อืม
ผมก็คิด แล้วก็ค่อยทำกราฟิกอย่างเงี้ย
อืม แล้วคือนอกจากมันไม่ใช่ฉากนิ่งๆมันเป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม
นะฮะ
แล้วเอฟเฟกต์ต่างๆก็คือเราเป็นคนใส่เองหมดเลย
ใช่ครับ
ขอฝากเมียฝากลูกด้วยครับคุณแม่ ดวงใจแท้ ไม่คิดอยาก จากสมร
เรามองว่ายังไงในการที่พี่ชายเราสองคนเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการลิเกหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ในการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมของลิเกเนี่ยเป็นแบบนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
มันดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็อยากจะแก้ไขอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็ ไม่ได้เสนออะไรเพราะว่าตอนนั้น
เป็นเด็ก
ยังเด็กด้วยอะครับพอเขาพัฒนา แล้วมันก็เป็นจุดที่แบบผมทำได้
อืม
รู้สึกดีมากๆจริงๆอยากจะทำให้ลิเกอะเป็น ละครโรงละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอ้เป็นแบบ feel ละครเวที
ใช่ใช่ครับแล้วก็ต่างประเทศมาดูอะไรเงี้ยอยากให้แบบให้คนต่างประเทศรู้ด้วยว่าแบบลิเกในประเทศไทยของเรามันสวยงามมากๆอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับในความคิดอยากให้มันเป็นไปได้
อืม อืม พี่ก็มอง เออพี่ก็มองภาพไปว่าเฮ้ยจอมาแล้วอนาคตจะในโรงละครโอ้โหจะมีโหนสลิงหรืออะไรแบบนี้เนอะ
ครับผม ใช่ใช่ครับความคิดผมเป็นแบบนั้นเลยอะครับ
เออ
แต่ซึ่งแบบมันก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอะครับพี่
แม้เทคโนโลยีมันจะก้าวล้ำไปแล้วนะครับ มีทั้งจอ LED มีทั้งลำโพงไมโครโฟนต่างๆ แต่วงดนตรีไทยครับก็ยังต้องมีอยู่ครับ แล้วก็มากันแบบเต็มวงมากๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าเวทีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่า มีคนมารอดูลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รักเยอะขนาดไหนครับทุกคนนี่ทุกคนดูครับ คนเยอะมากๆ เราจะเห็นว่าทุกเพศทุกวัยจริงๆนะทุกคนไม่ใช่เฉพาะแค่คุณลุงคุณป้าที่อายุเยอะแล้วนะทุกคนวัยรุ่นก็มาดูนะ
สิ่งสรรพ
เราจะเห็นว่ามีวัยรุ่นนะครับมีหนุ่มๆสาวๆต้องบอกว่ามาทุกเพศทุกวัยจริงๆ แสดงว่าสิ่งที่คุณแน็กกี้กับพี่นีโน่เขาทำเนี่ยโอ้โหมันตอบโจทย์จริงๆ ตอนนี้ก็ มีพลุให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยพูดเลยครับว่าหาดูยากมาก โอ้โหโหมโรงกันด้วยพลุครับ คุณแม่จริงๆเนี่ยก็คือเป็นแฟนตัวยงของลิเกเลย
ใช่
ดูมาตั้งแต่สาวๆเด็กๆเลยอะครับโอ้โหก็ติดตามกันมาอย่างยาวนาน
เด็กๆแล้ว
แล้วทำไมเด็กๆเขาถึงมาดูลิเกกันนะครับคุณแม่
ที่จะสรรสร้างผลงานการแสดงให้กับพ่อแม่พี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความสำราญนะครับ
นี้ก็พาเขามา มีทีไรก็จะพามาทุกครั้ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แล้ว แล้วเวลาเขาเห็น
สองเทพบุตรสุด
ตัวละครที่เป็นแบบพอเป็นชุดซุปเปอร์ฮีโร่เป็นตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยเขาชอบไหมครับ
ขอบคุณครอบครัว NR
อย่างนั้นอย่างนี้
ขอบคุณครอบครัว
อ๋อตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมคุณแม่เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวละครดังมากเลย แล้วคุณแม่คิดเห็นยังไงครับกับการที่แบบเฮ้ยเขาทำชุดออกมาเป็นตัวละครเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ชอบนะ แล้วก็อยากให้เขาชอบ
ชุดที่แต่งอยู่ตอนนี้คือซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนฮะ
ทอค่ะ
นี่ไมตี้ทอ
สายฟ้าแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิง
ครับ
เขาก็จะมีตัวผู้ชายแต่หนูก็จะเป็นผู้หญิง
อ๋อ ก็จะมีพระเอกที่เป็นทอคู่กันอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ มันมีความยากง่ายยังไงในการที่แบบเอ้ยเราจะเข้ามาเล่นเป็นบทนางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแสดงแบบดั้งเดิมค่ะ แต่ชุดเนี่ยเป็นเพียงการดีไซน์ที่แบบเราเอามาประกอบเท่านั้น เวลาเราเจอคู่แล้วเราเกี่ยวกันเกี่ยวพาราสี
อ๋อก็คือจะเป็นแบบลิเกแบบ
จะใส่ชุดคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ แต่เป็นแนวเรื่องคือแบบเดิม
คือแบบเดิมแต่คือว่าพอเราใส่อย่างเงี้ยมีเด็กๆมาเป็น FC ไหม
โอ้โหเยอะมากค่ะพี่คือเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็น้องๆที่แบบว่าเขาไม่เคยดูลิเกเลย แต่เขาเริ่มต้นจากการที่เห็นชุดเราก่อน
ครับ
พอเขาไม่เห็นชุดเราแล้วเขาก็แบบมาขอถ่ายรูปแล้วก็ติดตามเป็น FC คือตัวน้อยๆคือแบบ
เด็กๆเล็กๆ
น่ารักอยากเป็นลิเกครับพี่หนูอยากใส่ชุดฮีโร่ทำยังไง
เมื่อกี้ตอนแต่งหน้าเห็นว่าไลฟ์สดด้วย
ใช่ค่ะจะไลฟ์สดให้กับแบบ FC ทางบ้านได้ดูส่วนมากก็จะดูทางไลฟ์สดสมัยนี้เขาก็เลยจะติดตามเราทางไลฟ์สดเวลาเราแต่งหน้าพูดคุย แล้วพอถึงทำการแสดงเราก็ปิดไลฟ์ตรงนี้ และให้เขาไปดูตรงโน้นกัน
อ๋อ ก็คือยังเทคโนโลยีที่มันพัฒนามาเนี่ยก็ยังสามารถเอามาต่อยอดกับงานของเราได้เป็นการเผยแพร่อย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ ได้มากเลยค่ะเป็นได้มากเลย
แล้วน้องบูครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการเปลี่ยนแปลงในแบบลิเกดั้งเดิมแล้วก็พอเรามาเปลี่ยนแปลงมาใส่ชุด
ตอนแรกบูเข้ามาบูก็ธรรมดาเหมือนนางเอกลิเกทั่วไปแต่พอพี่แน็กมีการมาเปลี่ยนแปลงเราทำตามเขาเพราะเราคู่กับเขามันกระแสตอบรับดี
ครับ อืม
มีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรายอมรับตรงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
น้องอ้อมโอ้โหใส่ชุดมาแบบนี้ เด็กๆดูรู้แน่นอนครับ
ใช่ค่ะตอนนี้
นี่คือแบทแมน
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ตัวโปรดของเด็กๆหลายคนแน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ
ก็คือสไปเดอร์แมนนะคะ
อ่า
แต่ว่าผู้หญิงใส่ก็สไปเดอร์เกิร์ล
Spider Woman Spider Girl นะครับผมเราอยู่ใน
ครับ
gen นี้ด้วยแล้วเราก็ได้ดูการ์ตูนดูหนังอะไรแบบเนี้ยบางทีเรารู้สึกอินมาแบบเฮ้ยบางทีใส่ชุดมาปุ๊บอยู่หน้ากระจกแบบ
ใช่
มีไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะรู้สึกว่า
อ๋อ
มันน่ารักนะ มันต่างจากชุดลิเกธรรมดาค่ะ เพราะว่าบางชุดมันก็พึบเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะเป็นชุดใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะบางชุดก็จะแบบว่าหนัก อันนี้ก็จะสบายสบายชิล
อืม แล้วน้องอ้อมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการที่แบบเฮ้ยเราเคยเล่นดั้งเดิมมาก่อน
ๆใช่
แล้วแบบเฮ้ยพอมันมีการปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนเจนใหม่ด้วยอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างที่มันมีการเปลี่ยน
หนูว่ามันคือทำให้คนดูอ่ะเข้าถึงได้ทุกวัยมากขึ้น ดีที่กล้าที่จะเริ่มทำ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของคณะสองเทพบุตรค่ะ
อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยัวอีกสักพักนึงจะขึ้นแสดงแล้วใช่ไหมครับไม่รบกวนเวลาน้องอ้อมแล้วครับขอบคุณมากๆครับ
คร บ ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคตอนนี้พี่แน็กกี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นทันจิโร่แล้วโอ้โห รู้สึกมีพลังไหมฮะ
มันรู้สึกมีพลังทุกครั้งที่เวลาใส่ชุดนี้ครับ
อ่า
แล้วเหมือนเรากำลังได้ปานกลับคืนมา
ขอปราณวารีหน่อยฮะปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง
ตีลังกาไม่ได้หัวงอนหลุด
<laughs> ก็เดี๋ยวเอาไปรำชุดนี้เลย
อันนี้ออกแขกครับออกแขก
อ๋อออกแขก
แล้วก็เดี๋ยวจะให้พวกน้องๆรำ
อืม
ส่วนตัวในเรื่องวันนี้เราไม่ได้ใส่ชุดฮีโร่
ครับ
ก็พี่ๆมาถ่ายรายการก็เลยใส่ให้พวกพี่ๆเลย
อ๋อไปออกแขกแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเหรอพี่
กลับเข้ามาเปลี่ยนจะเป็นชุดอีกชุดในเรื่องแล้ว
อ่า
ซึ่งชุดในเรื่องมันจะไม่ได้ชุดลิเกแล้ว
อืม
บริบทของเรื่องนี้มันเป็น
ครับ
มันเป็นตัวโดนสาปให้หลังงอคอคดเราก็จะหลังค่อมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ตัวโดนสาป อ๋อหลังค่อม ปกติเล่นกี่ชั่วโมงครับพี่
ปกติเล่น3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมงเต็มๆ โอ้แล้วก็คือสละ
อันนี้เป็นดนตรีที่บูชาครู
เดี๋ยวก็กำลังเตรียมตัว ทุกนักแสดงทุกคนจะออกไปแล้วออกไปรำ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่ารำอะไรครับพี่
รำอันนี้เป็นเขาเรียกรำโชว์ครับ
รำโชว์
รำโชว์แล้วก็รำถวายเจ้าที่เจ้าทาง
ก็คือก่อนที่เราจะแสดงให้คนดูเราก็ถวายเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะเพื่อเป็นสิริมงคลใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เฮฮัชชาสองเทพบุตรสุดที่รักแสดงแล้วจ้า เฮฮัชชา ลิเกไทยเป็นมรดกของคนไทยโปรดอนุรักษ์ไว้ให้เป็นมรดกโลก
ตอนนี้ก็มาถึงการแสดงในเรื่องของวันนี้แล้วนะครับ ตัวแสดงหลายๆคนก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดลิเกแบบปกติทั่วๆไปนะครับ
นีโน่สุดที่รัก แฟนจ้า
เอาเสียงมา
ถ้าเธอหวานเจี๊ยบ 10 นิ้วพนม กราบนายนา
หลังจากมีเวลาพักแสดงนิดนึง ผมก็ถือโอกาสมาคุยกับพี่นีโน่ผู้ก่อตั้งคณะอีกคนหนึ่งนะครับ การที่ทำลิเกซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยกระแสตอบรับแล้วก็ในกระแสที่เราไม่ได้คาดคิด ว่าเขามาบอกว่าเราเนี่ยจะมาลบขนบเก่า เราทำสิ่งนี้เฮ้ยคือเรากำลังลบหลู่อะไรหรือเปล่าอันเนี้ยพี่โน่มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกโน่เขวนะ
อืม
เพราะด้วยความที่โน่เป็นลิเก เขาเรียกว่าลิเกขนบ
ครับ
คือลิเกเป็นพระเอกไงพอโน่เป็นพระเอกโน่ก็จะได้รับขนบธรรมเนียมของความเป็นลิเกจ๋ามา
อืม
แต่ด้วยความที่เราก็เป็นวัยรุ่น
อืม
เราก็จะมีความรู้สึกค้านๆเหมือนกันในใจว่าเฮ้ยเราเล่นแบบนี้เฮ้ยคนจะเบื่อไหมคนจะอะไรไหมอะไรเงี้ยมันก็มีค้านๆนะแต่ว่าแน็กเนี่ยเขาจบมาจาก comedy
ครับ
เขาจะมีความเป็นวาไรตี้สูงมาก
อา
แล้วก็มีความรั้น
อืม
ในตัว เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ปลูกฝังกับเด็กๆมันก็ตายไปกับผู้เฒ่าผู้แก่หมด
ครับ
นะครับมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนเลยที่คิดว่าเราควรที่ จะยึด ตรงนี้เอาไว้ ความที่ของโน่เป็นวาไรตี้ก็จริงแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งขนบเลย
ครับ อืม
คือเราก็ยังมีร้องรำแต่ว่าเราแค่เอามาปรับ สเกลให้มันน้อยหน่อย แต่ก็ไม่ละทิ้งความเป็นขนบของลิเกครับ อะไรที่เราควรยึดไว้อย่างการไหว้ครูอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ที่เราไม่ควรที่จะทิ้ง
อืม
การรำโชว์เพื่อที่จะแบบว่าโชว์ถวายแก่เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ครับคือเป็นขนบของลิเกอะไรเงี้ยเราก็ต้องยึดถืออันเนี้ยเราไม่สามารถตัดได้เราก็คงไว้
ครับ ครับ
ตกนะ ตายแล้ว ปล่อยนะ ทำอะไรเนี่ย
แล้วด่านที่ผ่านยากที่สุดในการที่พี่โนมาเริ่มต้นทำลิเกซูเปอร์ฮีโร่อะ คือใครครับ
จริงๆก็ใกล้ๆตัวเลยครับพี่
ครับ
พ่อแม่เลย เพราะว่าพ่อแม่ก็เป็นลิเกที่เขารักษาขนบอยู่แต่โน่ก็มีคุณพ่อบุญธรรม
อืม ครับ
คือพระเอกชัยศรีวิชัยครับคือก็ได้มีการปรึกษาพ่อแล้วทีนี้พอพ่อไฟเขียวพ่อแม่แท้ๆก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะเขาเป็นเพื่อนกันเขาฟังกันได้อยู่แล้ว
อา อาก็ค่อยๆปรับความเข้าใจ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าด้วยความที่พอเราทำแล้ว feedback มันดีด้วย
อืม
ถ้าหากว่าโดนด่าอย่างเดียวแล้วงานไม่มี
อาโอเคเราอาจจะหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คนไม่ได้พูดถึงเราอาจจะแบบว่าค่อยมาประชุมกันอีกทีนึงให้เราอาจจะปรับเปลี่ยนเคยพูดกับน้องเคยพูดกับแน็กว่าความฝันของเราเนี่ยนะว่าอยากจะให้ลิเกเนี่ย
ครับ ไปสู่สายตาชาวโลกนะ
ไปทั่วโลกให้ทั่วโลกรู้จักว่าเอ้ยเนี่ยมันคือศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะ ขอแค่เขาเห็นน่ะ
อืม
การแต่งตัวเขาก็รู้แล้วว่าเนี่ยมันคือ
ครับ ลิเก
ลิเกเราสามารถพูดได้ว่าเนี่ยมันคือลิเกของไทย
อา อา
เพราะว่ามันแตกต่าง
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
มันเสียใจ มันเสียใจลิเกเสียใจอ่ะลิเกเวลาเสียใจเนี่ย
ถอนคำสาปพี่เถิดแม่นางพี่ขอโทษ ถึงหน้าแต่เสียงดีไม่เป็นไรแล้ว หัวมันไป
กูจะถอนคำสาป แล้วนะ
รู้เปล่า มันท่องว่ายังไงวะ
อ้าวอีถามใครล่ะ กูจะหายไหมเนี่ย
ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ทำการแสดง จะเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนดูตลอดเวลาเลยล่ะครับ จริงๆ แล้วก็รวมทั้งตัวผมเองด้วย ถือว่าเป็น 3 ชั่วโมงที่ทำให้ผมตื่นเต้น แล้วก็สนุกมากจริง ๆ ชื่นชมและก็เลสเปคทุกคนจริง ๆ ครับ
เอาลิขิต ให้ลืมอดีต มีค่า
ในอนาคต พี่นีโน่คิดว่าการเล่นลิเกเนี่ย มันจะหายไปจากสังคมไทยไหม
โน่คิดว่าไม่หายนะ ไม่หายถ้าหากว่ายังมีคนที่คิดที่จะต่อยอด ถ้าเราช่วยกัน วงการเราช่วยกันนะมันก็จะไม่มีทางหายหรอก เราก็เลยคิดว่าในช่วงอายุของเราเนี่ย ยังไม่หายแน่นอน แต่หลังจากที่เราตายจากไปแล้ว อันนี้โน่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่า แต่โน่ก็พยายามที่จะปลูกฝังเด็กๆรุ่นใหม่เอาไว้แหละครับศิลปะวัฒนธรรมทุกๆแขนงแหละครับ มันมีความยาก ง่ายแตกต่างกันกว่าที่คนเราจะฝึกฝนจนมาเป็นอาชีพได้ขนาดนี้ มันใช้เวลาและใช้ความอดทนมาก ถึงแม้ว่าทุกคน อาจจะไม่สนับสนุน แต่ก็ขอให้อย่าดูถูกรากเหง้าศิลปะวัฒนธรรมของเรานะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้ น้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆลองเปิดใจ แล้วก็ ช่วยกันอนุรักษ์ไม่ให้มันหายไปจากประเทศไทยเหล่านี้ เราควรที่จะรักษา ประเพณีแล้วก็ขนบของพวกเราเอาไว้ครับ